เธอคนเดียวที่ห่วงใยถึงกัน เธอคนเดียวที่เปลี่ยนแปลงฉันให้เข้าใจว่ารักจริงๆที่แท้เป็นไง ให้รู้ว่ามันคือสิ่งที่สวยงาม เป็นดวงตาให้กันยามมืดมน เป็นดังลมคอยโบกเวลาที่ร้อนใจเหมือนเสียงดนตรี ที่ก้องในใจ รู้ไหมว่าเธอคือสิ่งที่สวยงาม ยิ่งทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโห โห
สวัสดีครับ ทุกวันนี้ เรารู้หรือไม่ว่า เวลาเราเหลืออีกเท่าไหร่ ที่จะอยู่บนโลกใบนี้ เรารู้หรือไม่ว่า เวลาของคนที่เรารัก จะอยู่อีกเท่าไหร่ ในโลกใบนี้ เราเห็นดารา นักแสดงดาราตลก นักร้อง อยู่ดีๆเขาก็ไปแหละ นั่นคือวัฏจักรของโลกมนุษย์ ดังนั้นเราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเขาเหล่านั้นจะไปเมื่อไหร่ ดังนั้น ชีวิตถ้าจะทำอะไรก็ทำได้ ถ้าทำได้ ให้รีบทำ เวลาที่เราสนุกสนาน เราจะฉลองอะไร เราก็ไปกับแฟน ไปกับเพื่อน เวลาเราป่วยไข้ ไม่สบาย หาเพื่อนมาอยู่กับเรา ก็ไม่ค่อยมี แฟนมาอยู่กับเรา เขาก็ต้องทำงาน เขาก็ไม่ค่อยมาอยู่กับเรา เวลาเหงาใจ เคยนึกไหม ใครอยู่กับเรา เวลาสุขที่สุด คุณนึกถึงใคร เวลาป่วยไม่สบาย ใกล้จะตาย ใครนึกถึงคุณ และใครอยู่กับคุณ พ่อแม่ มีโอกาส อยู่กับคุณเพียงแค่ ป่วย เพียงแค่ไม่สบาย เท่านั้นเหรอ สร้างโอกาสดีๆ ให้แม่อยู่ใกล้ ให้พ่ออยู่ใกล้ ให้ไปอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่มากที่สุด
ยิ่งทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโห โห ยิ่งทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา